จริงเลยนะเนี่ย ล้างมือหน่อยดีกว่า ลาลาลา ลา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  เสร็จแล้วก็เช็ดมันหน่อย ถูกต้อง เฮ้ย พ่อนั่งทำอะไรอยู่ คุยกับหัวหน้าอยู่คุยกับหัวหน้าอยู่เอาละเอาละ แต่งหน้าแต่งนู่นให้เสร็จสับ เข้าใจแล้ว แต่งหน้าหน่อย เติมปัดแก้ม อันนี้นี่ลายสวยสวย ปึ๊บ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 เอ้ยสวยขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะ ไหนไหนเก็บหน่อย นั่งหน่อยสิ นมเปรี้ยวอร่อยสุดๆเลยค่ะ ใช่แล้วน้อง <laughs> น้องอยากได้ซอสมะเขือเทศจิ้มกับเฟรนช์ฟรายไหม ไม่อะหรอกค่ะแบบกินแบบนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะ ใช่ใช่แต่กินทุกวันก็ไม่ดีนะเพราะว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรอะ จริงเหรอคะแต่มันอร่อยนะกินได้แต่ไม่ได้กินแบบเยอะขนาดนู้น อ๋อค่ะ แกะแกะ ทาบะแกะแกะ <laughs> พี่นิชาฮะอะไรเหรอ หนูสงสัยจังเลยห้องน้ำพี่นิชาเนี่ยมันคืออะไรเหรอคะ ฮะอะไรเหรอ เนี่ยค่ะ อ๋อพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันไปถามแม่กันไหม ดีเลยค่ะงั้นก็ไปกัน แม่คะแม่คะอะไรลูก ตรงห้องนอนหนูมีอะไรเหรอคะไหนแม่ไปดูเนี่ยค่ะ อ๋อเครื่องจักรเย็บผ้าของแม่เองอะลูกอ๋อหนูลืมไปจริงๆหนูรู้นะคะว่ามันเป็นเครื่องจักรแต่ว่าแค่หนูลืมอะค่ะ ลูก อ๋อ นี่หน้าตาของเครื่องจักรเย็บผ้าจริงๆเหรอคะคุณแม่ ใช่แล้วลูกทำไมเหรอลูก แม่คะแม่สอนหนูพับไปสอนเย็บหน่อยได้ไหมคะหนูอยากลองเย็บผ้าเป็นน่ะ ฮะ ไม่ได้นะลูกไม่ได้นะทำไมอะคะแม่ ทำได้เลยอะ เฮ้ย มันดูสนุกดีหนูอยากลองเล่นอยากลองเอามือไปให้มันแบบขยับอยากรู้มันจะเป็นไงไม่ได้นะไม่ได้นะลูกนิ้วหายเลยนะไม่เอานะลูก เนี่ยมันไม่ใช่ของเล่นนะมันเป็นของใช้ มันอุปตัด อะไรนะอุบัติเหตุค่ะอ๋อลูกอุบัติเหตุสำหรับเด็กๆด้วย ผู้ใหญ่ก็ด้วยนะ เฮ้ยแม่ยังพูดไม่ถูกเลยอุบัติ เราก็พูดมาถูกเหมือนกันนะ ไม่ได้นะลูก ลูกไปเล่นมันไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ มันไม่ใช่ของเล่นมันเอาไว้เย็บผ้าลูก ลูกเคยเห็นไหมตอนที่ไปซื้อไปซื้อผ้าที่เมืองบ๊อบเมืองป๊อปอะ ที่มันอยู่ในเมืองโตก้านั่นแหละ แบบฟรีอะลูก เขาก็จะมีเครื่องแบบนี้แหละตรงคุณป้าลูก ตรงนั้นแหละเขาก็ใช้มัน ทำผ้าแล้วก็เอาไปขายอะ จริงเหรอคะแม่ แต่หนูอยากลองเย็บจริงๆนะคะนะนะนะ ไม่ได้ลูก แม่ตามใจหนูหน่อยสิ เอ้าหนูอยากนิ้วหายเหรอลูกอยากโดนอุบัติเหตุเหรอ ไม่มันก็อย่าทำสิ ชอบให้แม่ดุขึ้นเสียงอยู่ได้ งั้นหนูดูแม่ได้ไหมล่ะคะโอ๊ะ ได้สิ เย้ เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งกระโดดนะเดี๋ยวแม่จะไป หาชุดมาก่อนนะใช้ผ้าดีกว่าแม่จะเย็บผ้าได้เลยค่ะแม่เคยเย็บตั้งสัปดาห์ที่แล้วยังเหลืออยู่เลยแม่ไม่ได้เย็บตรงอื่นนะเดี๋ยวไปเย็บตรงมุมอีกแม่จำได้นะมันอยู่ตรงนี้ นี่ไงทั้งสองผืนเลยแหละ แม่ เย็บแม่ทำไปแล้ว ตัวหนึ่งเดี๋ยวแม่จะทำตัวนี้นะ โอเคเดี๋ยวใส่ในนี้ ชิก้าตั้งใจดูนะแต่ห้ามทำเองนะค่ะค่ะค่ะ นี่ลูกนั่งอยู่ตรงนั้นก็ได้นะลูก ต้องมานั่งตรงนี้หรอก แค่นั้นแหละ ว้าวแม่ ถ้าแม่เอาชุดอะเมียไปขายได้ไหมแม่ ฮะจะเอาไปขายได้เหรอลูก เฮ้ยจะดีเหรอ ดีแหละมั้งคะ แม่ไม่ได้เย็บเก่งเหมือนที่ร้านหรอกนะ แม่ก็แค่เย็บเป็นอยู่ หนูเสียดายนะอยากทำบ้างอ่ะ ใช่ ไหนลองวัดหน่อยประมาณเท่านี้โอเค ชุบชุบชุบ แม่เจ๋งมาก <laughs> ขอบคุณนะจ๊ะลูก โอเคแม่ต้องเขียนด้วยอะคะ แม่จดวัดขนาดผ้าก่อนไม่นั้นน่ะแม่จะ ตัดเย็บผ้าไม่ถูกอะลูก จริงเหรอคะแม่ใช้ข้างหนึ่ง เขียนข้างหนึ่งตัดเลยเหรออ๋อใช่ลูกแม่เป็นคนเจ๋งไง <laughs> ชมตัวเองนะชมตัวเองดึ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 งแม่คะอย่าเพิ่งเปิดเพลงแบ็คพิงค่ะอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว <laughs> แม่ ตลกมากเลยอ่ะใช่ใช่ใช่ ไหนมาดูหน่อย เสร็จแล้ว <laughs> นี่ nicha ทิก้าลูก แม่ทำเสร็จแล้วนะ นี่ชอบสีไหนเหรอ nicha สีเหลืองค่ะ เอาไปเลยนะทีก้าสีขาว มันคืออะไรเหรอคะ อ๋อ มันคือผ้าเช็ดหน้าจ้ะ เวลาเลอะอะไรหนูจะได้ไว้เช็ดได้ แม่เห็นทีก้ากินแบบกินจุมอมเมมมากเลย6 โต๊ะ 6 หน้า 6 ชุด แม่ก็เลยเอาผ้าอันนี้แหละ ให้หนูเช็ด ว้าว อย่าเพิ่งเช็ดตอนนี้สิทำไมถึงรีบเช็ดอ่ะ เป็นไฟค่ะ ปากมันเลอะอย่างนั้นแหละ แล้วเสร็จแล้วอ่ะ หนูก็ซักนะ ซักเอง ฝึกซักเอง ใช้มือเหรอคะ ใช่ขยะขยี้ขยี้อ่ะ ใช้สบู่ของหนูก็ได้ อันที่มันเป็นไง กูเดธรรมะอ่ะ ค่ะ เฮ้ยลูกแม่เย็บเสร็จแล้ว เดี๋ยวคราวหน้าแม่จะเย็บเองนะ ตอนเนี้ยหนูบ๊ายบายได้แล้วล่ะ ตอนเนี้ยมันหลายนาทีแล้วนะ จริงเหรอคะ พี่ nicha บ๊ายบายได้แล้ว งั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ บ๊ายบาย กดกระดิ่งด้วย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายค่ะ